สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมกระทิงนะของค่าย FC นะคะอาตารางการจ่ายเหมือนเดิมนะ scatter ก็คือเหรียญทองสามเหรียญขึ้นไปนะคะ เข้านะใน free game ก็ต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์บัวทองให้กลายเป็น ให้ตามจำนวนที่มันให้สะสมนะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นบัวให้ทั้งหมดนะ สัตว์ที่อยู่ในตารางนะ แล้วก็เพิ่มหมุนให้เราด้วยนะ เพิ่มประมาณนั้นเริ่มกันเลยเริ่มที่ bit สามร้อยหกสิบเหมือนเดิมเช่นเคยดูมีทรงป่ะเพื่อน บัฟฟาโลมาก่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คิดดูถ้าบัฟฟาโลมาเต็มเต็มช่องทำไง ใช่ป่ะเพื่อน ว่าแต่ free spin อยู่ไหน สองเหรียญไม่ได้นะคะ ต้องสามเหรียญขึ้นไปนะ อ่ะ ถ้าไม่ว่ากันขออนุญาตรีนั่นคือเกลือสุดๆ ยังไม่ได้นะ หกร้อยไม่เลยสามตัวนะ ขอเหรียญสามตัว ยัง ยังไม่มา เรามีงบกับเกมนี้สองหมื่นนะเพื่อนนะอืม ยังวะ ดูท่า ท่าดีทีเร็ว วันนี้พี่แกแอบเกลือนะ เนี่ยแล้วดูมันสิ เอาอีกสักทีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าวู่วามนะ ลดมาดีกว่า อ่ะ ไว้มาเล่นให้ดูใหม่วันหลัง วันนี้แม่เล่นแล้ว บ๊ายบาย